สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะมาทำ อาหารเที่ยงเราวันนี้นะคะ ก็ทำเมนูง่ายๆค่ะ เราได้ ปลาตัวเล็กๆมานะคะ เหมือนปลาซิวแก้วนะคะ ก็จะมาทำอาหารอีสานกัน วันนี้ก็จะทำห่อหมกนะคะ ไม่เชิงห่อหมกค่ะ เป็นหมกหม้อเนาะ ที่เขาหมกทำเครื่องอะไรต่างๆใส่ในหม้อนะคะ ก็ มีประมาณนี้นะคะ เนี่ยมีปลา มีต้นหอม เราจะใส่ต้นหอมที่นี่นะคะ อยู่นี่เขาจะไม่กินใบกันนะคะ เขาจะตัดประมาณนี้นะคะ ต้นหอมนะคะ ดู ประมาณนี้นะคะ มีต้นแล้วก็ใบนิดหน่อย ถ้าเราอยากทานใบเหมือนที่ไทยเราก็ต้องปลูกเองค่ะ บางทีเราก็ซื้อแบบนี้มานะคะ แล้วก็ไปชำต่อก็จะได้ใบออกมานะคะ ค่ะ แล้วก็ข่าค่ะ ทุกอย่างนี้เป็นของแช่เย็นนะคะ ก็เลยจะมีเกล็ดน้ำแข็งอยู่ หอมแดงนี่สดค่ะ แล้วก็ตะไคร้นี่เราก็หั่นแช่เย็นไว้นะคะ แช่ช่องฟรีซไว้เอามาใช้ทำอาหารได้ อยู่นี่ทุกอย่างแบบมันหายากนะคะ เราก็ซื้อมาแล้วก็เข้าช่องฟรีซแช่ไว้ใช้งานครั้งต่อไป เหมือนกับใบมะกรูดนี่นะคะ ใบมะกรูดนี่ก็ไม่สดนะคะ เป็น แช่แข็งไว้ แล้วก็พริกค่ะเหมือนกันค่ะ แล้วนี่ผักขยงนะคะ นี่เราก็แช่แข็งไว้ค่ะ ดู ตอนนี้เขาเริ่มคลายเย็นก็ยังมีสีเขียวหน่อยๆนะคะ แต่หอมเหมือนเดิมค่ะ หอมมากเลยค่ะ แล้วก็มีน้ำปลาร้านะคะ และนี่ก็เป็นน้ำปลาค่ะ รสดีนะคะ ไม่ใส่ก็ได้นะคะ แล้วแต่เรานะคะ ค่ะ นี่ก็มาดูกันเลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาปั่นเครื่องแกงเขานะคะ ข่าตะไคร้ใส่ลงไปเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะปั่น ถ้าเรา จะตำเอาก็ได้นะคะ หอมแดง นี่พอดีเรามีเครื่อง ปั่นนะคะสำหรับปั่นเครื่องแกงเครื่องเล็กๆค่ะ เดี๋ยวเราก็จะปั่นเอานะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ นี่นะคะ ถ้าเราตัดตะไคร้สั้นเวลาเราปั่นอะไรมันก็จะสั้นลงเส้นเล็กลงนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปเตรียมทำเลยค่ะ หลังจากเราได้ เครื่องแกงเราก็จะมาปรุงค่ะ ก็ใส่ เครื่องแกงที่เราบดเมื่อกี้นี้นะคะ หรือตำเอาก็ได้ค่ะ มากน้อยก็ตามชอบเลยนะคะ เผ็ดมากเผ็ดน้อยแค่ไหน ค่ะคลุกเคล้าเขาค่ะ คือปลาที่เราได้มา มันเป็นเหมือนปลาซิวแก้วนะคะ มันจะไม่ค่อยมี ขี้มันข้างในนะคะค่ะ น้ำปลานะคะ ก็ รสดีนะคะ ปลาร้าค่ะ นี่เราใช้เป็นปลาร้าดิบมาทำ นะคะ ใบมะกรูดค่ะ ใส่ลงไปเลยนะคะทีนี้เราคนค่ะ เดี๋ยวเราเติมน้ำสักหน่อยนะคะ น้ำเขาน้อยไปนิดนึง ถ้าเราเป็นน้ำ ปลาร้าที่ต้มแล้วเราก็จะมีน้ำก็อาจจะไม่ต้องใส่นะคะ ค่ะ จากนั้นเราก็จะใส่ต้นหอมนะคะ ที่เราเตรียมไว้ค่ะ มากน้อยก็ตามชอบเลยนะคะ ตามด้วยผักขะแยงค่ะ ถ้าใครมีผักชีอยากใส่ผักชีด้วยก็ได้นะคะ ใบแมงลักอะไรก็ได้นะคะ แต่ส่วนตัวชอบความหอมของผักขะแยงเราก็เลยใส่แค่ผักขะแยงนะคะ แค่นี้ก็เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเราไปตั้งไฟนะคะ ก็ตั้งไฟปิดฝา เราจะไม่คนนะคะ เวลาเราตั้งไฟแล้วนะคะ ค่ะ นี่นะคะ เรา ใส่หม้อตั้งไฟแล้วนะคะ เดี๋ยวเราปิดฝาไว้ประมาณ 10 นาทีเรามาดูอีกทีนึงค่ะ โอ้โห ดูนะคะทุกคนสุกแล้วหอมมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะปิดเตาแล้วนะคะ น่าทานมากเลยค่ะ ดูนะคะ เมนูนี้ทำง่ายมากแล้วก็อร่อยด้วยค่ะ ลองทำกันดูนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมคลิปของเรานะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเราจะไปตักทานกันเลยค่ะ หิวแล้ว